เอาละฮะมาติดตามประเด็นข่าวสารกันดีกว่าหลายคนอาจจะรอฟังกันอยู่ว่าข้อมูลวันนี้มันไปถึงไหน มันเป็นอย่างไรบ้างนะฮะก็สถานการณ์ความเคลื่อนไหวทางการเมืองเวลานี้นะครับหนีไม่พ้นเรื่องของความเคลื่อนไหวภายหลังจากที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีประกาศนะครับแต่เป็นประกาศโดยลูกสาวคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารบอกว่าเดี๋ยวคุณพ่อจะกลับประเทศไทยวันที่สิบสิงหาคมเจอกันที่สนามบินดอนเมืองก็กลายเป็นข่าวใหญ่เป็นอีเวนต์ใหญ่ทางการเมืองขึ้นมาทันทีว่าการกลับมาของคุณทักษิณครั้งนี้เนี่ยนะฮะจะมีผลต่อการเมืองไทยอย่างไรบ้าง นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่าสิ่งที่การกลับมาของคุณทักษิณวันนี้เนี่ยมันก็มาพร้อมๆกับกระแสข่าว เป็นรายงานข่าวแต่ว่าเป็นรายงานข่าวที่อยู่บนข้อมูลข้อเท็จจริงที่มันปรากฏผ่านภาพด้วยส่วนหนึ่งก็คือการที่เราเห็นฝั่งรัฐบาลเก่าเราเห็นขั้วอำนาจเก่านะครับเขาเดินทางไปเจอไปพบกับคุณทักษิณที่ฮ่องกง แล้วก็ขณะเดียวกันในช่วงเวลาเดียวกันนะครับก็มีการจับตาไปกับรายงานข่าวอันนี้เป็นรายงานข่าวเพราะไม่มีภาพปรากฏชัดเจน แต่มีข้อมูลอื่นๆยืนยันคือการเดินทางไปของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ประธานคณะก้าวหน้าที่เขา มีรายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่าเดินทางไปเจรจาไป พูดคุยไปคุยเรื่องดีลกับคุณทักษิณที่ฮ่องกง แม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับคุณธนาธร จะไม่ได้พูดอะไรขณะเดียวกันเราเห็นแกนนำของก้าวไกลเราเห็นแกนนำของคณะก้าวหน้าอย่างคุณช่อก็ออกมาปฏิเสธบอกคุณธนาธรไม่ได้ไปยังอยู่ประเทศไทยเมื่อวานนี้ก็ไปปรากฏตัวที่อาคารอนาคตใหม่ของพรรคก้าวไกลนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือวันนี้นะครับมีการเปิดเผยเอกสารมีการเปิดเผยข้อมูลที่ยืนยัน ไฟลท์การเดินทางของคุณธนาธรที่ไปฮ่องกงออกมานะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คงจะถกเถียงกันได้นะครับแต่ก็มีการเปิดเผยข้อมูลมาจริงว่าคุณธนาธรได้เดินไปได้เดินทางไปที่ฮ่องกงจริงๆนะครับผ่านรายการของคุณดนัยที่มีการเปิดเรื่องนี้ออกมาอ่ะนั่นก็ว่ากันไปแต่เอาล่ะถามว่าเอาแล้วคุณถ้าในกรณีที่คุณธนาธรไปตามรายงานข่าวที่ออกมาสิ่งที่มันได้จากการคุยมันคืออะไรประเด็นคืออะไรนะครับซึ่งรายงานบอกว่าประเด็นที่คุยมาเนี่ยหลักใหญ่ใจความสำคัญคือไปคุยกันเรื่องการตั้งรัฐบาลโดยสิ่งที่เขาเสนอไปก็คือว่าอ่ะ ไม่มีก้าวไกลนะ ไม่มีก้าวไกลอยู่ในสมการตั้งรัฐบาลนะขอ บอกเลยว่าเดี๋ยวก้าวไกลจะเสียสละออกมาเองแต่ เมื่อไม่มีก้าวไกลก็ต้องไม่มีสองลุงเช่นเดียวกันในการตั้งรัฐบาล นี่คือประเด็นที่ออกมานะครับจากรายงานข่าวการไปฮ่องกงของคุณธนาธรที่ไปคุยกับคุณทักษิณบอกซุปเปอร์ดีลนี้คือก้าวไกลจะเสียสละนะ ก้าวไกล จะไม่เป็นรัฐบาลนะจะไปเป็นฝ่ายค้านนะแต่ ต้องไม่มีสองลุงในรัฐบาลด้วยนะครับซึ่งเอาล่ะเมื่อประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ต้องขยายความฉายภาพกันหน่อยว่าและไอ้ประเด็นตรงนี้เนี่ยไอ้สูตรแบบนี้เนี่ยมันหมายถึงอย่างไรรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนอ่ะเราลองไปดูรูปร่างหน้าตาของ สูตรรัฐบาลที่ถอดจากสมการ ตามรายงานข่าวออกมาที่คุณธนาธรไปคุยกับ คุณทักษิณนะฮะรูปร่างหน้าตามันก็ประมาณตรงนี้ อ่ะรูปร่างหน้าตารัฐบาลจะเป็นอย่างนี้คือไม่มีก้าวไกลนะฮะ ไม่มีพรรคสองลุงก็จะเป็นอย่างนี้มีเพื่อไทยมีภูมิใจไทยมีชาติไทยพัฒนามีพรรคประชาชาติมีเพื่อไทยรวมพลังมีชาติพัฒนากล้ามีเสรีรวมไทยและมีพลังสังคมใหม่นะครับรวมๆกันมันก็อยู่ที่สองร้อยสามสิบเจ็ด โดยประมาณนะสองร้อยสามสิบเจ็ดโดยประมาณก็ถามว่าเอ้า และแบบนี้เนี่ยขึ้นขึ้นค้างไว้ก่อนก็ได้นะครับและแบบนี้เนี่ยและแบบนี้เนี่ยมันจะผ่านเหรอ มันจะผ่านเหรอ นะฮะเสียงมันจะได้เหรอในเมื่อเราอนุมานว่าพรรคสองลุงสามารถพูดคุยเจรจากับสวได้นะฮะเมื่อไม่มีพรรคสองลุงแบบนี้นะครับมันจะไปได้เหรอนะฮะทีนี้จุดหนึ่งของสมการสูตรนี้ก็คือว่า ก้าวไกลเขาเสนอว่า นะฮะอันนี้ตามรายงานข่าวนะครับก้าวไกลเขาเสนอว่าอ่ะคุณไปอย่างเงี้ยขอไม่มีสองลุงนะเดี๋ยวเราจะโหวตให้ คือคนก็อาจจะงงตอนแรกว่าเอ้าแล้วก้าวไกลถอยเป็นฝ่ายค้านก็หมายความว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงหายไปด้วยนะและไม่มีสองลุงด้วยนะคุณก็ไม่ถึงกึ่งหนึ่ง สามเจ็ดห้าสี่จะผ่านไปได้อย่างไร นะครับซึ่งมันก็มาจบตรงที่ว่าก้าวไกลเขาบอกอ่าเดี๋ยวเขาเสนอให้ ยกมือให้ ยกมือให้เติมเสียงให้แต่เมื่อยกมือเสร็จเติมเสียงเสร็จถอนตัวมาเป็นฝ่ายค้าน อ่านี่เป็นสิ่งที่ เห็นได้นะครับจาก จากประเด็นจากสูตรที่ออกมาตามรายงานข่าว ที่เป็นซุปเปอร์ดีลที่ฮ่องกงนะครับตามที่คุณธนาธรไปส่วน ก้าวไกลเมื่อถอยออกมาก็จะไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ ร่วมกับอันนี้ต้องพูด นำไปนิดนึงว่าร่วมกับไทยสร้างไทยและพรรคเป็นธรรมอันนี้พูดตามกระแสข่าวที่ออกมานะครับว่าเป็นธรรมเขายืนยันว่าเขาจะไป ด้วยกันกับก้าวไกลนะฮะขณะที่ฝ่ายค้านอีกขั้วหนึ่งก็จะมีพลังประชารัฐมีรวมไทยสร้างชาติมีประชาธิปัตย์นะครับมี พรรคครูไทยนะก็แล้วก็พรรคเล็กๆที่รวมกันอยู่ตรงนี้นี่นะฮะเพราะฉะนั้นฝ่ายค้านก็จะแบ่งเป็นฝ่ายค้านหลักกับฝ่ายค้านผมพูดกว้างๆแล้วกันฝ่ายค้านอิสระ นะที่จะนำโดยก้าวไกล นะครับนี่คือ สิ่งที่เรา ถอดจากสมการจากสูตรซุปเปอร์ดีลที่ฮ่องกงมันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้นะครับแต่เป็นสูตรที่มีการพูดถึงกันหนาหูในเวลานี้เพราะฉะนั้นด้านหนึ่งคือเราต้องติดตามกันต่อว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับแต่ย้ำนะครับเป็นการพูดบนเงื่อนไข ตามรายงานข่าวที่ออกมาว่าสิ่งที่คุณธนาธรเดินทางไปฮ่องกง ไปคุยกับคุณทักษิณคือเงื่อนไขนี้คือไม่มีลุงสองลุงแล้วก็ไม่มีก้าวไกลแต่ก้าวไกลจะโหวตให้ นะฮะแล้วก็ถอนตัวมา เป็นอย่างนี้เป็นรายงานข่าวนะครับเราก็ฉายภาพให้เห็นว่าเออไอสูตรนี้มันเป็นอย่างไรรูปร่างหน้าตาประมาณตรงไหน มันอาจจะมีโอกาสเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้รอติดตามนะครับนี่เป็นประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นคู่ขนานกันไปกับการ ประกาศกลับมาบ้านของคุณทักษิณนะครับที่มันไปเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกับซุปเปอร์ดีลที่ฮ่องกงนะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะฮะคู่ขนานกันไปนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับซุปเปอร์ดีลเช่นเดียวกันคือวันนี้เนี่ยนะฮะคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ เขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะฮะที่โรงแรมเดอะเดวิสเป็นโรงแรมของเขาเนี่ย คุณชูวิทย์ตั้งโต๊ะแถลงข่าว บอกทำไมคุณทักษิณถึงกลับบ้าน นะก็พูดหลายประเด็นแล้วฮะผมโดยสรุปใจความสำคัญคุณชูวิทย์แกพูดถึงเรื่อง ซุปเปอร์ดีลด้วย นะที่เราคุยกันอยู่เวลานี้เนี่ยนะฮะเรื่องซุปเปอร์ดีลเนี่ย คุณชูวิทย์บอกว่าไอ้ประเด็นซุปเปอร์ดีลเนี่ยนะฮะมันมีจริง และแกก็เอารูปถ่ายมาโชว์ด้วย นะบอกเนี่ยเกิดขึ้น ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเมื่อวานซืนเนี่ยเวลาบ่ายสาม ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่เมืองเกาลูนฮ่องกง และแกก็เอาภาพมาให้ดูนะฮะมีคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์แกนนำเพื่อไทยกลุ่มทหารกลุ่มนายทุน แล้วก็ถามว่าเนี่ยทำไมเพื่อไทยต้องไปหารือเพราะเพื่อไทยมีจุดยืนอยู่ตรงกลาง เป็นตัวแปรระหว่าง พรรคจัดตั้งรัฐบาลสามร้อยสิบสองเสียงและฝั่งรัฐบาลเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง การที่คุณทักษิณกลับมาเป็นเงื่อนไขในการปล่อยซุปเปอร์ดีลนี้ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเงื่อนไขแต่ตัวเองมองว่าทักษิณจะมาเป็นคนคุมเกม แต่ว่าอย่างไรก็ตามการกลับมาของคุณทักษิณเป็นไปได้ทุกเวลาแต่ทำไมถึงกลับมาเวลานี้เพราะตอนนี้ถือเป็นจุดสำคัญ และคุณชูวิทย์บอกว่า ไอ้สูตรการจัดตั้งรัฐบาลซุปเปอร์ดีลเนี่ยมันประกอบไปด้วยพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยและพลังประชารัฐ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือฝ่ายค้านนี่แหละมันประกอบด้วยประชาธิปัตย์ก้าวไกลและรวมไทยสร้างชาติ โดยว่าสูตรนี้เนี่ยมั่นใจว่าจะเป็นสูตรที่สำเร็จด้วยแต่ก็ต้องยอมรับเช่นเดียวกันสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ปล้นประชาชน อันนี้คุณชูวิทย์แกพูดนะฮะแกบอกอย่างนี้ว่ามันมีโอกาสจะเกิดแบบนี้ พรรครัฐบาลหลักคือเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐ นะฮะแต่ว่าจะเป็นสูตรที่ปล้นประชาชนแล้วคุณชูวิทย์ก็บอกว่าการที่ ภูมิใจไทยเป็นแกนนำเป็นเจ้าบ้านสูตรนี้น่าจะสำเร็จเพราะภูมิใจไทยเชิญหลายพรรคการเมืองได้ นะเชิญมาคุยได้เช่นเพื่อไทยก็เชิญได้พลังประชารัฐก็เชิญได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามสูตรนี้ยืนยันได้ว่าจะไม่มีการรวมกันของสองลุงก็คือพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติอย่างแน่นอน เป็นไปได้มากที่สุดคือมีพลังประชารัฐร่วมอันนี้พรรคเดียว นะฮะอันนี้คือสิ่งที่คุณชูวิทย์แกพูดนะฮะแล้วบอกว่าการที่คุณทักษิณกลับไทยเนี่ยมันสอดคล้องกับซุปเปอร์ดีลอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ถามว่าถ้าทักษิณกลับมาประเทศไทยก็ต้องรับโทษหลายคดี ซึ่งบุคคลที่อายุมากกว่าเจ็ดสิบปีจะนับเป็นผู้สูงอายุและการที่ผู้สูงอายุเข้าไปเรือนจำตามหลักการแม้จะเข้าไปหนึ่งหรือสองชั่วโมงหรือหนึ่งวันบุคคลนั้นก็สามารถยื่นขออภัยโทษได้เพราะเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขัง แกพูดอย่างนี้ และจากนั้นนะฮะถ้าเห็นเมื่อสักครู่แวบๆคุณชูวิทย์แกก็ไปยก standee มา เป็น standee เป็นเงาดำๆนะฮะยกมาตั้งแล้วบอกนี่แหละจะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะเป็นว่าที่นายกคนใหม่ และคุณชูวิทย์ก็บอกว่าคนนี้จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะซึ่งในหัวข้อนายกคนใหม่นี้พร้อมจะอภิปรายนอกสภาถึงความซื่อสัตย์ ในฐานะประชาชนคนหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมดูสินี่เป็น standee ตัวสูงๆเงาดำๆนายกคนใหม่ คิดว่าเป็นใครฮะ ถ้าดูจากเงาดูจากสิ่งที่คุณชูวิทย์ได้พูดมา เป็นนายกคนใหม่จะเป็นคนนี้ ลองพิมพ์ข้อความมาหน่อย นะฮะคิดเห็นประการใดว่าคนนี้คือใครที่คุณชูวิทย์ว่ามา และคุณชูวิทย์ก็บอกว่า ว่าที่นายกคนดังกล่าวนะฮะมีบุคคลสำคัญที่เรียกกันว่าขงเบ้งเออเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง คนนี้เป็นคนที่รู้จักกันในวงการหุ้นนะฮะอสังหาริมทรัพย์และที่ดิน ขงเบ้งเป็นคนไร้ร่องรอยแต่เป็นผู้อย่างรู้ในวงการหุ้นวงการที่ดินนั่น นะฮะแต่สำหรับการโหวตเลือกนายกครั้งที่สาม อันนี้คุณชูวิทย์แกพูดล่วงหน้าไปนะ เออเมื่อสักครู่พูดเรื่องประเด็นของของว่าที่นายกนะเงาดำๆตัวสูงๆนะฮะเป็นคนนี้และแกก็พูดไปต่อว่าส่วนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สามคุณชูวิทย์บอกไม่สำเร็จ ไม่มีทางสำเร็จจะเป็นเหมือนการโหวตหลอก โดยแคนดิเดตนายกที่เพื่อไทยจะเสนอคือบุคคลสูงอายุ อ้าวเอาละฮะเดากันดู การโหวตเลือกครั้งที่สามมั่นใจว่าจะไม่สำเร็จส่วนหนึ่งเพราะว่า คุณทักษิณเนี่ยยังไม่กลับมาฉะนั้นหลังจากการกลับมาคุณทักษิณซึ่งตนมีข้อมูลว่าขณะนี้พักอยู่ที่กัมพูชา นะฮะขณะนี้พักอยู่ที่กัมพูชาสิบสิงหาจะสามารถโหวตนายกได้สำเร็จ ซึ่งนายกคนนั้นมาจากเพื่อไทยเป็นชายรูปร่างสูง และทุกกระบวนการทั้งการได้นายกและการตั้งครม.จะแล้วเสร็จไม่เกินสิบห้าสิงหา และคุณชูวิทย์บอกการการที่คุณทักษิณกลับมาครั้งนี้อยู่ในสถานะตัวประกันและผู้คุมเกมที่สามารถระบุได้อย่างนี้เพราะคุณทักษิณกล้ากลับมาทักษิณต้องเป็นตัวประกันก่อน แล้วก็สอบถามกันว่าการเสนอชื่อแคนดิเดตนายก เปลี่ยนแปลงไปจากนี้หรือไม่ คุณชูวิทย์บอกว่าการเมืองคือรัฐศาสตร์นะฮะมันเปลี่ยนได้เสมอ การที่ตัวเองออกมาพูดถือว่าเป็น ถือว่าเป็นโรบินฮูดปกป้องคะแนนเสียงของประชาชนเพราะสูตรซุปเปอร์ดีลนี้เป็นการปล้นเสียงของประชาชน สอบถามกันว่าแล้วถ้าภูมิใจไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล ถือว่าเพื่อไทยยืมมือภูมิใจไทยฉีกข้อตกลงแปดพรรคร่วมหรือไม่ คุณชูวิทย์บอกก็เป็นเรื่องที่แน่นอนคือยืมทั้งมือยืมทั้งปากเลยแหละ นะฮะ แล้วถามกันว่า สิ่งที่คุณทักษิณทำเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยคืออะไรคุณชูวิทย์บอกคุกเข่าพนมมือ แล้วก็ก้มกราบ นะคุกเข่าพนมมือแล้วก็ก้มกราบนี่คือสิ่งที่คุณทักษิณจะทำเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นแถลงข่าวจาก คุณชูวิทย์ นะที่ออกมาแสดงความเห็น นะฮะโดยสรุปก็คือว่าคุณชูวิทย์เชื่อว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่สามซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนัดหมายกันแล้วนะฮะสี่สิงหาคมนี้ เพื่อไทยจะเป็นคนเสนอ แคนดิเดตนายกสูงอายุแต่จะไม่สำเร็จ เพราะว่าคุณทักษิณยังไม่กลับมา จากนั้นนะฮะจะนำไปสู่การโหวตในครั้งที่สี่ ซึ่งครั้งที่สี่นี้นะฮะ จะโหวตกันคาดว่าน่าจะประมาณวันที่สิบ ซึ่งจะโหวตสำเร็จ โดยว่าที่นายกจะเป็นคนตัวสูงๆนะอย่างที่สแตนดี้นะครับที่ คุณชูวิทย์เอามาตั้ง แล้วบอกว่าทุกอย่างกระบวนการทั้งนายกทั้งครม.จะแล้วเสร็จไม่เกินสิบห้าสิงหา แต่ในครั้งที่สี่เนี่ยคนที่เป็นแกนนำตั้งรัฐบาลคือภูมิใจไทย โดยจะเชิญพรรคอื่นๆมาแต่จะไม่มีพรรคสองลุงอย่างมากที่สุดถ้ามีคือพลังประชารัฐ นะครับอ่ะ ลองดูฮะนี่ก็เป็นอีกมุมมองอีกความเห็นอีกข้อมูลหนึ่งที่เขาได้มาโดยคุณชูวิทย์นะครับที่เขาบอกอย่างนี้ เขามีข้อมูลเขาเชื่ออย่างนี้ท่านผู้ชมจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่สุดแท้แล้วแต่นะครับแต่ก็เป็นข้อมูลด้านหนึ่งที่มีการพูดถึงมีการนำเสนอวันนี้และคนก็ให้ความสนใจในการตั้งรัฐบาล อัปเดตนิดเดียวนะครับต่อเนื่องจากที่คุณชูวิทย์พูดเรื่องของการโหวตนายกครั้งที่สามล่าสุดอาจารย์วันนอร์นัดหมายเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีรายงานบอกว่าคุณพรพิษเพชรเจริญเลขาสภาออกหนังสือด่วนนัดประชุมร่วมกันของรัฐสภา นะฮะครั้งที่สาม ก็คือวันศุกร์ที่สี่สิงหาคมสัปดาห์หน้านะฮะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวาระเร่งด่วนสองเรื่องหนึ่งคือพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่ควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตราสองเจ็ดสองและสองคือร่างรัฐธรรมนูญ นะแก้ไขเพิ่มเติม ยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองตามที่คุณชัยวัฒน์เสนอมาสองเรื่องจะมีการประชุมกันในวันที่สี่สิงหาคือศุกร์หน้าจับตาแล้วฮะสี่สิงหาโหวตเลือกนายกครั้งที่สามจะออกมาเป็นแบบไหนจะออกมาเป็นแบบที่คุณชูวิทย์ว่าไว้หรือเปล่าหรือจะออกตรงกันข้ามหรือจะเป็นซุปเปอร์ดีลแบบไหน ตามที่คาดการณ์กันมาตามรายงานข่าวที่ออกมา รอติดตาม ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนก็น่าสนใจนะครับ อ่ะไปดูความเคลื่อนไหวกันต่อเรื่องของมันก็ยังเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันนะฮะกับเรื่องของการตั้งรัฐบาลและซุปเปอร์ดีลอีกคนหนึ่งวันนี้ที่นักข่าวไปเจอและพยายามสอบถามคือคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเวลามีกระแสข่าว ไปเปิดดีลเวลามีกระแสข่าวเรื่องการตั้งรัฐบาลบุคคลคนนี้มักจะเป็นบุคคลที่ได้รับการจับตาและสอบถามอยู่เสมอว่า ไปคุยมาใช่ไหมอยู่ในดีลหรือเปล่า นะฮะ วันนี้นักข่าวไปเจอก็ถามเลยคิดยังไงเนี่ยคุณทักษิณพูดแล้วนะจะกลับไทยสิบสิงหา นะฮะคุณอนุทินบอกว่าเป็นการตัดสินใจของคุณทักษิณและทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย ส่วนกรณีที่มีข่าวลือว่าตัวเองเนี่ยเดินทางไปฮ่องกง นะฮะไปพบคุณทักษิณเนี่ย นะฮะชี้แจงว่ายังไม่เคยออกนอกประเทศไปไหนเลยช่วงนี้ และช่วงนี้ก็ไม่มีโปรแกรมเดินทางไปไหนนะฮะหรือแม้แต่โทรศัพท์พูดคุยก็ไม่มีเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวลือดีลลงดีลลับไปดีลเนี่ยอนุทินไม่ได้ไป เพราะไม่ได้ไปไหนเลยช่วงนี้ไม่มีโปรแกรม จริงๆคุณอนุทินก็เคยไปฮ่องกงมานะแต่ก่อนหน้านี้นะแต่ไม่ใช่ช่วงเวลานี้นะครับก็สอบถามว่าเอ้าแล้วในวันที่ภูมิใจไทยไปคุยกับเพื่อไทยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีต่อสายคุยกับคุณทักษิณด้วยหรือเปล่าคุณอนุทินบอกไม่ได้โทรนะฮะเพียงแต่ พูดคุยกับหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาธิการพรรคแล้วก็วันนั้นเนี่ยไปในนามของภูมิใจไทยด้วยนะฮะ แล้วก็ถามว่าแล้วสิบ สิบสิงหาคมนี่คุณอนุทินจะอยู่ที่ไหน คุณอนุทินบอกว่าก็วันนั้นมันคงมีการประชุมสภานะฮะตรงกับช่วงปลายสัปดาห์ตนเองก็ต้องอยู่ที่สภา นะย้ำว่าจะจะเดินทางไปไปสนามบินดอนเมืองเพื่อรับคุณทักษิณไหมเพราะคุณอนุทินตอนที่คุณทักษิณกลับมาครั้งล่าสุดคือปีห้าหนึ่งเนี่ยนะฮะ คุณอนุทินเป็นคนหนึ่งที่ไปรับคุณทักษิณที่สนามบินด้วย นะและถึงขั้นว่าเคยพาไปพักอยู่ในเซฟเฮาส์ของคุณอนุทินด้วยณเวลานั้นเนี่ยนะฮะ คุณอนุทินก็หัวเราะเลยบอกว่าคนละบทบาทหน้าที่กันแต่ว่าก็ส่งกำลังใจนะครับมีความปรารถนาดีแล้วก็บอกว่าคุณทักษิณเคยเป็นผู้บังคับบัญชาก็มีความเมตตากับตนมาโดยตลอดก็ต้องให้กำลังใจและคุณทักษิณกลับเข้ามาก็พูดชัดเจนว่าพร้อมจะปฏิบัติตามกฎหมายตามกระบวนการก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าใครๆก็อยากกลับบ้านและไม่มีที่ไหนน่าอยู่เท่าที่ประเทศไทย นะครับนี่คือสิ่งที่คุณอนุทินพูดและบอกว่าเรื่องดีลล่ะเรื่องดีลที่คุณธนาธร ไปพบคุณทักษิณที่ฮ่องกงและยอมเป็นฝ่ายค้านจริงหรือเปล่าคุณอนุทินบอกอันนี้ไม่ทราบนะฮะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของตนนะฮะที่ใครจะไปพบกับใครคุยกับใคร ของพวกนี้มันคนละพรรคกัน เขาจะทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเขา เป็นสิทธิ์ของเขา นะฮะ สอบถามกันว่าแล้วการทำงานระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยสามารถร่วมงานได้อย่างราบรื่นไหม คุณอนุทินบอกว่าก็สิ่งใดที่เป็นความร่วมมือกันในจุดไหนสามารถทำได้ร่วมมือได้ก็ทำ นะยินดีอยู่แล้วเพราะในความสัมพันธ์ส่วนบุคคลไม่ได้มีปัญหาอะไรกันต่างคนต่างทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย นะฮะนี่คือความเคลื่อนไหวของคุณอนุทินซึ่งเป็น หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับและเป็นพรรคหนึ่งที่เวลานี้ได้รับการจับตามองในฐานะอาจจะเป็นพรรคตัวแปรในการตั้งรัฐบาล ไม่ว่าสูตรใดๆก็แล้วแต่ หลังจากนี้นะครับ ภูมิใจไทยถูกนำไปอยู่ในสมการนั้นเกือบทุกสูตร เกือบทุกสูตรนะครับก็เป็นตัวแปรสำคัญที่คนจับตาแต่คุณอนุทินก็ยืนยันบอกไม่ได้ไปดีลไม่ได้ไปคุยอะไรหรือจริงๆแล้วเขาอาจจะคุยมาเสร็จแล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบ นะไม่จำเป็นต้องคุยช่วงเวลานี้รอแค่จังหวะเวลาเท่านั้นหรือไม่ก็น่าสนใจนะครับก็ต้องติดตามกันอ่ะนี่ความเคลื่อนไหวนะฮะ ขณะเดียวกันอีกสิ่งหนึ่งที่มันปรากฏคู่ขนานกันไปท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ผมก็พูดไปว่าการที่คุณทักษิณประกาศกลับไทยเนี่ยมันก็มีเรื่องน่ายินดีสำหรับสมาชิกเพื่อไทยสำหรับคนที่เคยร่วมงานคุณทักษิณก็จะบอกว่าก็น่ายินดีกับการที่คุณทักษิณกลับมาแต่ขณะเดียวกันก็ต้องอย่าลืมเช่นเดียวกันนะครับว่า ในตลอด ระยะเวลาสิบกว่าปีหลังทางการเมืองไทยเนี่ยนะฮะก็มีคนที่เคยต่อสู้ทางการเมืองต่อสู้ทางความคิดกับคุณทักษิณมาตลอดระยะเวลายาวนานเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการกลับมาของคุณทักษิณครั้งนี้มันก็น่าสนใจว่า บุคคลเหล่านั้นนะครับเขาจะมีความคิดความอ่านอย่างไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาปัจจัยที่ มันมีกระแสข่าวมาด้วยว่าอาจจะมีการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเป็นกระแสข่าวเป็นรายงานข่าวนะครับตามที่ท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นได้ทราบกันไปแล้วว่ามันมีอย่างนั้นออกมาซึ่งไอ้ข้ามขั้วเนี่ยข้ามขั้วอาจจะไปจับกับคนที่ครั้งหนึ่งเคยออกมาต่อต้านคุณทักษิณเช่นเดียวกันก็มีกระแสข่าวมาแบบนี้ผมก็พยายามจะไปประมวลไปดูว่าความเห็นของคนที่เขาเคยอยู่ในขบวนการที่ต่อสู้กับคุณทักษิณในทางการเมืองเนี่ยเขามีความคิดความอ่านอย่างไรบ้างก็พยายามไล่ดูก็ไม่ค่อยเห็นนะฮะคือมันก็มีอยู่สองเอาอย่างนี้ดีกว่ามันมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่อาจจะไม่ได้อยู่ในหัวขบวนแกนนำในการต่อสู้ชัดเจนนะครับคืออาจจะเป็นคนที่เอาละมีความคิดความอ่านไม่ตรงกับคุณทักษิณหรือมีความคิดไม่เห็นด้วยกับคุณทักษิณแต่ไม่ได้อยู่ในหัวขบวนในการนำม็อบไม่ได้อยู่ขบวนในการต่อสู้บนท้องถนนก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มสื่อเป็นหลักหรือเป็นกลุ่มที่อยู่ใน แวดวงสื่อมวลชนกลุ่มนี้ดูแล้วปฏิกิริยาที่ออกมาเท่าที่เห็นก็คือไม่ได้มีอะไรแล้วก็ส่วนใหญ่อาจจะเป็นโพสต์ว่าบอกไอ้มิ้นท์ช็อกมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะเอออันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มนึงแต่อีกกลุ่มนึงคือน่าสนใจคือกลุ่มคนที่เขาออกไปเคลื่อนไหว เคยออกไปสู้บนท้องถนนนะครับเพื่อต่อต้านคุณทักษิณเนี่ยกลุ่มนี้เขาจะมีความเห็นอย่างไรปรากฏมีคนนึงที่ออกมาแสดงความเห็นนะครับในเรื่องนี้คือคุณสกลทีภัททิยกุลคุณจ้ำอดีตแกนนำกปปสอดีตสสประชาธิปัตย์อดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมคุณจ้ำสกลทีนะครับเขาก็โพสต์ Facebook มาสั้นๆนะฮะ สั้นๆแต่ว่าน่าจะสะท้อนอะไรหลายอย่างในความรู้สึกของคนที่อยู่ใน ในกลุ่มคนที่สู้กับคุณทักษิณมาตลอดนะครับคุณสกลทีก็โพสต์นะครับบอกว่าความจริงบางอย่างมันก็เจ็บปวด ความจริงบางอย่างมันก็เจ็บปวดนะฮะแล้วก็มีแฮชแท็กจะขวาก็ตายจะซ้ายก็สลบนะฮะแล้วก็แฮชแท็กกรรมของประเทศ กรรมของประเทศ นะฮะนี่ท่านผู้ชมอ่านและตีความหรือว่าคิดอย่างไรกับสิ่งที่คุณสกลทีพูดออกมาความจริงบางอย่าง มันก็เจ็บปวดนะครับนี่เป็นอีกความเห็นหนึ่งของคนที่ชัดเจนแล้วฮะว่าเขาออกหน้าเขาต่อสู้กับระบอบทักษิณมาตลอดนะครับ ในก่อนหน้านี้นะ ผมก็พยายามไปสแกนดูความเห็นของแกนนำคนอื่นๆนะครับก็ยังไม่เห็นใครออกมาแสดงความเห็นผ่านทางออนไลน์ชัดเจนหรือพูดชัดเจนในเรื่องนี้จริงๆเราก็พยายามจะชวนจะชวนคุณสกลทีมาคุยเหมือนกันแต่ว่าคุณสกลทีบอกว่ายังไม่พร้อมนะครับยังไม่อยากจะให้ความเห็น มีมีอาจจะมี คำสั่งหรือมีแนวปฏิบัติออกมาเบื้องต้นบอกอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งคุยเวลานี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาที่เขาพร้อมก็อาจจะมาสอบถามกันเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าเขาคิดอย่างไรนะ อ่ะยังพอมีเวลาอยู่สักนิดนึงนะครับไปดูเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อวานนี้เราเห็น เราเห็นในฝั่งของราชทัณฑ์นะครับเราเห็นในฝั่งของ ตำรวจนะครับที่เขาก็เริ่มออกมาพูดแนวปฏิบัติวันนี้ดูเหมือนจะมีความชัดเจนมากขึ้นในแนวปฏิบัติที่เกี่ยวเนื่องกับคุณทักษิณกลับมาประเทศไทยและไอแนวปฏิบัตินี้ไอสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้มันก็อาจจะมีนัยสำคัญหรือไม่ต่อ เส้นทางของคุณทักษิณในอนาคตด้วยเพราะว่าคนที่พูดเรื่องนี้คือคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีและในอีกฐานะหนึ่งคือรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งวันนี้เขาให้สัมภาษณ์ในนามของรักษาการรัฐมนตรียุติธรรมนะครับคุณวิษณุเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์หลายประเด็นนะฮะถึงเรื่องที่เกิดขึ้นถึงการที่คุณทักษิณเตรียมจะกลับมา ประเด็นหนึ่งก็นักข่าวก็สอบถามว่าเนี่ย ขั้นตอนการเดินทางกลับของคุณทักษิณเนี่ยอย่างไรนะครับคุณวิษณุบอกว่ายังตอบไม่ถูกนะฮะเดี๋ยวต้องไปถามกระทรวงยุติธรรมก่อนเพราะว่าเขาต้องเตรียมดำเนินการในเรื่องนี้แต่ว่าเดี๋ยวถ้าชอบแล้วจะทราบแล้วนะครับจะแจ้งให้ทราบ นะจะแจ้งให้ทราบ นักข่าวก็ถามว่ามีการประสานอะไรมายังกรมราชทัณฑ์แล้วหรือยังนะครับคุณวิษณุบอกว่ายังไม่ทราบเหมือนกันเห็นมีออกทีวีกันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าคุณทักษิณจะกลับและก่อนหน้านี้คุณทักษิณก็โพสต์เองนะครับซึ่งเมื่อทางราชทัณฑ์ทราบแล้วเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมการ แต่ก็เร็วเกินไปที่จะบอกว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับก็สอบถามกันต่อว่าแล้วจะได้เห็นภาพคุณทักษิณปรากฏตัวต่อสื่อหรือเปล่านะครับคุณวิษณุบอกว่าไม่ทราบขอเวลาตั้งเนื้อตั้งตัวก่อน ก็ถามต่อว่าแล้วคุณทักษิณถ้าเดินทางมาแล้วมีโอกาสจะขอพระราชทานอภัยโทษใช่หรือไม่ คุณวิษณุบอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังทุกคนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขคือต้องอยู่ระหว่างการรับโทษซึ่งเมื่อรับโทษแล้วก็สามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้ตั้งแต่วันแรกเพียงแต่ต้องรับโทษเข้าห้องขังก่อน โดยตามขั้นตอนแล้วเมื่อคุณทักษิณเดินทางมาถึงนะครับกรมราชทัณฑ์จะรับตัวและก็นำไปรับหมายศาลที่ศาลนะฮะแต่ก็ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปฟังคำพิพากษาที่ศาลเพราะว่าศาลเนี่ยตัดสินไปแล้วจบไปแล้วนะครับก็พาไปที่ศาลเลยส่วน คดีที่เหลือนะฮะก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะครับซึ่งก็คุณทักษิณก็มีมี คดีที่ต้องคำพิพากษาที่ถึงที่สุดไปแล้วเนี่ยสามคดีนะฮะโดยประมาณ แล้วก็จะเหลือกี่คดีตัวเองก็ไม่ทราบและไม่ทราบว่ามีคดีไหนที่หมดอายุความไปแล้วบ้างก็ต้องไปดูกันนะฮะก็สอบถามกันแล้วว่าขั้นตอนพระราชทานอภัยโทษเป็นอย่างไรนะครับคุณวิษณุบอกว่า เมื่อคุณทักษิณเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนี่นะฮะ ถ้าพร้อมก็สามารถดำเนินการขอได้เลยนะฮะ ถ้าพร้อมก็สามารถดำเนินการขอได้เลย ซึ่งต้องมีการเขียนฎีกาอธิบายกันยืดยาวพอสมควรนะฮะเพราะว่าถ้ายื่นไปแล้ว ไม่โปรดเกล้าลงมาก็จะไม่สามารถยื่นได้อีกภายในสองปีเพราะฉะนั้นจะดำเนินการอย่างไรต้องคิดดีๆต้องดูดีๆนะต้องดูดีๆนะครับก็สอบถามกันว่าแล้วครอบครัวมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยของทักษิณหรือเปล่า คุณวิษณุบอกว่าคือตัวเองก็ได้กำชับกรมราชทัณฑ์ไปเหมือนกันนะฮะว่าให้ดูแลสามเรื่องเป็นพิเศษคือหนึ่งความปลอดภัยซึ่งตรงนี้อาจทำให้คุณทักษิณได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างจากนักโทษคนอื่นเพราะว่านักโทษคนอื่นไม่มีปัจจัยเสี่ยงตรงนี้สองก็คือว่าให้มีความสะดวกตามสมควรนะครับแต่ไม่ถึงขนาดจะสะดวกมากจนเป็นอภิสิทธิ์อะไรแต่ก็ต้องสะดวกเพราะ จะต้องมีคนเข้ามาเยี่ยมนะครับเพราะว่ามีทั้งมวลชนมีทั้งองค์กรระหว่างประเทศก็ต้องเตรียมให้พร้อม สามคือให้มีความสบายพอสมควร ไม่ถึงขนาดให้สบายมากนักแต่สบายในที่นี้เพราะอายุเกินเจ็ดสิบปีและป่วย ก็ต้องมีอะไรไม่เหมือนคนอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี แล้วก็ถามว่าการที่คุณคุณทักษิณอายุเจ็ดสิบสี่ปีเนี่ยมันจะมีสิทธิพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับคุณวิษณุบอกหนึ่งมันมีพวกอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปสองคือพวกที่ป่วยก็จะมีสิทธิพิเศษอะไรบางอย่างซึ่งตรงนี้นักโทษทุกคนเหมือนกันหมดเสมอกันหมด นะครับถามย้ำว่ากรณีคุณทักษิณจะมีอะไรที่แตกต่างจากนักโทษทั่วไปหรือเปล่านะครับเช่นมีห้องพิเศษมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอออันนี้น่าสนใจ นะคุณวิษณุบอกว่าโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละฮะขอให้ทางฝ่ายราชทัณฑ์เขาพิจารณาและจะรายงานมาที่ตนเองอีกครั้งนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามการที่จะกักตัวอยู่บ้านนั้นคงจะทำไม่ได้เพราะว่าถึงอย่างไรก็ต้องอยู่ในเรือนจำ แล้วถามว่าการเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยแม้แค่วันหนึ่งก็ได้ใช่หรือเปล่า คุณวิษณุบอกว่าแล้วจะอยู่ทำไมหนึ่งวันล่ะไม่งั้นวันที่สองจะไปอยู่ที่ไหนนะฮะไม่มี ก็ต้องอยู่ในห้องขังเท่านั้น แล้วก็ถามว่าอ้าวไม่ได้มีกำหนดว่าต้องอยู่ห้องขังกี่วันถึงจะขออภัยโทษได้ใช่หรือไม่นะครับคุณวิษณุบอกว่าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ทำได้แล้ว แต่ว่าตนก็ไม่รู้ว่าเขาจะขอพระราชทานอภัยโทษหรือไม่นะครับอันนี้พูดแทนไม่ได้นะเมื่อถามว่าการที่ไปรับคุณทักษิณที่สนามบินเนี่ยประชาชนไปได้ใช่ไหม คุณวิษณุบอกว่าก็ไปรับได้หมดแหละฮะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวสื่อมวลชนมวลชนก็ไปรับได้หมดแต่จะขนาดไหนอันนี้ไม่ทราบ แล้วก็ถามว่า จะได้เห็นภาพคุณทักษิณกราบแผ่นดินใช่ไหม คุณวิษณุบอกว่าเรายังไม่รู้เลยว่าคุณทักษิณจะกลับมาสายการบินไหนลงที่ไหนแต่รู้แต่ว่าจะไปดอนเมืองนะฮะและสนามบินมันก็มีตั้งหลายแห่งแต่อย่างน้อยก็ตัดสุวรรณภูมิออกไปได้เพราะฉะนั้นมันก็ยังคาดเดาไม่ได้หรอก นะคาดเดาไม่ได้หรอกนะครับ ก็สอบถามกันว่าแล้วที่เรือนจำกรมราชทัณฑ์เนี่ยมีห้องพิเศษสำหรับนักโทษคนเดียวหรือเปล่าคุณวิษณุบอกมีมีอย่างเช่นกรณีของคุณราเกศศักดิ์เสนาหรือว่าคุณวิโรจน์นวลแขที่มีคดีก็มีหลายคนนะครับแล้วก็ถามว่าห้องพิเศษนี่มีแอร์ไหม คุณวิษณุบอกไม่ยืนยันนะเพราะว่าปกติห้องพิเศษเนี่ยมีแอร์ทั้งนั้นแล้วคุณจะไปเดือดร้อนอะไรกับแอร์ถ้าคุณไม่เปิด <laughs> นักโทษทั่วไปสามารถอยู่ห้องแอร์ได้แต่ไม่ใช่นอนในห้องแอร์นะครับแต่เป็นการทำงานในห้องแอร์เออแล้วบอกเนี่ยลองไปถามคนมีชื่อเสียงดู นะลองไปถามคนมีชื่อเสียงดูอ่ะนี่ก็เป็น เป็นความเคลื่อนไหวนะครับในการเตรียมความพร้อม นะในการเตรียมความพร้อมนะครับของ การรับรองกรณีคุณทักษิณจะกลับมาประเทศไทยในวันที่สิบสิงหาคมนี้ก็เอามาเป็นขั้นตอนส่วนหนึ่งที่นักข่าวไปถามคุณวิษณุวันนี้นะครับก็นี่แหละฮะมันจะเป็นสอง สอง สามส่วนคู่ขนานกันไปหลังจากคุณทักษิณประกาศมาแล้วว่าจะกลับบ้านนะครับก็เรื่องของ การตั้งรัฐบาลด้วยแม้จะบอกว่าไม่เกี่ยวแต่อย่างไรเสียคนก็ไปคิดแล้วว่ามันมีผลหรือเปล่าอย่างที่ผมได้เล่าไปตอนต้นนะครับรวมถึง เรื่องของกรณีความเห็นต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการเตรียมความพร้อมในการรับคุณทักษิณกลับบ้านก็จะเป็น สองสาม ส่วนนี้ขณะที่ฝั่งแปดพรรคนี่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวออกมาล่าสุดวันนี้นะครับแต่เข้าใจว่าก็มีการคุยกันอยู่เรื่อยๆนะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ